ทนายคนนี้เนี่ยพอแซะเราแซะ ท่านทนายเดชาไม่พอนะครับก็มาแซะเอารางวัลอีก แล้วก็แซะรางวัลยังไงครับ แซะรางวัลพออ่านนะไม่เยอะหรอกเราอาจเคยเห็นกลุ่มคนนักสร้างภาพ ได้รับถ้วยรางวัลคุณงามความดีกันทั่วหน้าราวกับจับวางได้พอเหมาะพอดีเสียจริงๆนะก็ไม่แปลกใจ ไอ้นี่ก็หมายความว่า เขากล่าวหาว่าพวกเราเป็นนักสร้างภาพ บังเอิญไอ้รางวัลเนี้ยมันมาช่วงนี้พอดีก็เลย ได้รางวัลพอเหมาะพอดีเลย แล้วก็เขาก็บอกว่า ไอ้มีอะไรจะบอกหลายคนคงไม่รู้ในวงการมอบรางวัลต่างๆที่อยู่ๆก็มีหัวข้อแปลกๆเพื่อมอบรางวัลขึ้นมา มันคือธุรกิจ organize อย่างหนึ่งมันสามารถชี้นิ้วสั่งได้เลยว่าจะเอารางวัลอะไรแค่วางเงินก็จบเห็นไหม แซะดูแซะ แล้วก็คือว่ารางวัลเนี้ย ถ้าอยากจะได้ก็ไปชี้นิ้วเอา แล้วก็เดี๋ยวก็ได้เงินแล้วก็บอกว่านักธุรกิจเนี่ยอยากโปรโมตตัวเอง ให้เป็นที่รู้จักได้อย่างรวดเร็วก็สามารถทำได้แค่ติดต่อออกกันไหนคือไปติดต่อคุณดอเช่ <laughs> ให้จัดงานขึ้นมารวมเงินกันหลายๆคนก็คือมีผมมีมหาหมีมีโหนกระแสอะไรพวกนี้อันนี้เปรียบเทียบนะใครจะเอารางวัลอะไรแล้วติดต่อกับทีมงาน ก็ชี้นิ้วสั่งได้เลยจะเอารางวัลดีเด่นอะไรบ้างนะฮะอยากสร้างตัวตนให้เป็นที่จดจำให้เป็นที่ยอมรับได้อย่างเร็วก็ต้องเป็นผู้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมต่างๆเรื่องเหล่านี้เขาจะเหยียบกันแต่บังเอิญมีคนรู้เพราะมีคนแนะนำทำให้ แต่ปฏิเสธไม่ทำและบังเอิญความสะอิดสะเอียนเนี่ยนะ กับข่าวทุกวันนี้มากทนไม่ไหวต้องให้ทุกคนได้รู้ความจริง และซี่ต่อไปคือประโยคสำคัญนะครับ นักสร้างภาพต่างๆก็มักจะใช้ประโยชน์จากรางวัลสร้างชื่อเสียงให้ตนเองสร้างความน่าเชื่อถือสร้างการยอมรับในสังคมให้กับตนเองได้ดังนั้นก็เห็นคนกลุ่มหนึ่งได้รับรางวัลในหัวข้อที่โคตรขัดแย้งกับความจริงก็ไม่ต้องแปลกใจกับรางวัลจอมปลอมเงินเสกรางวัล CR วันนาก็คือเอาเครดิตเข้ามาตัวเองคิดไม่เป็น
อืม
ก็ไปเอา
ยืมคำพูดยืมปาก
ยืมคำพูดคนอื่นมาและ มาด้อยค่า
ครับ
มาหมิ่นพระเกียรติ ท่านครับผมอยากจะบอกว่าไอ้ทนายแซะเนี่ย คือถ้าเป็นคนอื่นไม่เป็นไรนะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราแต่บังเอิญว่ากลุ่มของเรา กลุ่มของอเวนเจอร์เนี่ย ผมคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยมีข้อพิพาทกับเขา
ไม่เคยไปแซะเขาเรื่องรางวัลเลยคือที่ผมโพสต์เกี่ยวกับเรื่องรางวัลมันเป็นเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับรางวัล ธุรกิจซึ่งมันอาจจะไป เวลาที่โพสต์กับที่เขาได้รับมันอาจจะเป็นเวลาที่แต่ก็ไม่ใช่เวลาเดียวกันอ่ะผมก็โพสต์ในพื้นที่ของผมซึ่งก็ไปดูช่อง TikTok มันก็มีพูดถึงเกี่ยวกับรางวัล นักธุรกิจอะไรพวกนี้เขาก็ให้ความเห็นว่าบางเวทีนะมันก็สามารถที่จะ ซื้อกันได้แต่ไม่ได้หมายความถึงรางวัลที่เขาได้รับคนละเรื่องครับคนละเรื่องไม่เกี่ยวกันเลยครับ ไม่ได้กล่าวถึงและไม่มีภาพอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลย คนละเรื่องครับ
กลุ่มลัทธิแก๊งเชื่อมจิต มีคดีความเกิดขึ้นมากมายหลายคดี ทั้งที่สุราษฎร์และที่กรุงเทพมหานคร แล้วอุปนิสัยใจคอของเขาก็คือชอบแซะ เห็นไหมครับชอบแซะ คุณจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ และที่สำคัญนะ ลบโพสต์นี้ไปแล้วด้วยโพสต์นี้ลบไปแล้ว กลัวอะไรเหรอครับ กลัวอะไรผมถามว่ากลัวอะไร ถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่ต้องกลัว
ไม่พูดถึงครับไม่มีคำไหนเลยไม่เกี่ยวไม่มีรูปภาพไม่มีอะไรเลยที่คนอื่นพยายามมาคอมเมนต์ระโยงเนี่ยผมก็แสดงเจตนาเห็นชัดเจนผมลบทิ้งเพื่อไม่ให้คนเข้าใจผิดก็ลบคอมเมนต์ทิ้งไปหมดที่มาโยงเงี้ย ก็ลบหมดแล้วก็ลบแล้วโพสต์ใหม่ด้วยให้เห็นชัดเจนหมายความว่า นี่คือแสดงเจตนาชัดเจนว่าเราไม่ได้กล่าวถึงรางวัลที่เขาอ้างถึงแค่นั้นเองการที่ลบแล้วโพสต์ใหม่แต่ข้อความมันเหมือนเดิม และอันเก่าก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันอันใหม่ก็ไม่เกี่ยวแต่แสดงเจตนาให้เห็นชัดเจนว่าคุณอย่ามาโยงถ้าคุณโยงอีกเราก็เตือนไปแล้วว่า คุณจะถูกดำเนินคดีนะถ้าทำให้ผมเสียหาย
และที่สำคัญนี่รางวัลนี้เป็นรางวัลประธาน
ครับใช่ครับ
จากพระองค์เจ้าอาทิตยาภรณ์กิติคุณ
กิติคุณใช่ครับ
ซึ่ง เรานี่ศรัทธาท่านอยู่แล้วเพราะว่าท่านบำรุงศาสนาท่านอยู่แต่วัด
ถูกต้องใช่ครับเดินสายแต่วัด
ซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่นโอ้ มันบำรุงศาสนาโดยตรงคือถูกเลือกถูกคน
ถูกต้องใช่ครับ
เราก็อยากจะได้ พอเราอยากได้ปั๊บแต่คนมาแซะเป็นการหมิ่นพระเกียรติท่านอย่างผมถือว่าอย่างร้ายแรงซึ่งท่านไม่เคยมีเรื่องบากด่างพร้อยเลยนะ
คือการที่จะไปกล่าวหาใครว่ามีการกระทำในลักษณะที่ไป ผิดมาตรา112เนี่ยมันต้องดูพฤติกรรมพฤติการของคนนั้นด้วยมีพฤติกรรมมาก่อนไหม ไม่ใช่เอาแค่คำตรงนี้แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ข้องอะไรกันเลยกับข้อความเนี่ย พยายามโยงแล้วไปเอาก็ต้องไปดูพฤติกรรมผมไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนั้นอยู่แล้วในเรื่องของสามสถาบันหลักของชาตินะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ผมยกไว้เหนือหัวอยู่แล้ว นะครับไม่เคยมีเรื่องพวกนี้สำหรับผมนะครับและอีกอย่างการที่ผมแชร์โพสต์เนี่ยก็หมายความว่าอย่างวัดที่ผมดูแลอยู่ก็ได้รับพระราชทานรางวัลแล้วก็เทียนพรรษาก็คือวัดป่าปฐมเทวารามเนี่ยผมก็แชร์ให้ดูว่าเนี่ยไอ้แม้วัดที่ผมเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้เขาก็ได้รับรางวัลนี้เหมือนกันผมจะไปด้อยค่าทำไมไม่มีเหตุอะไรเลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำ ใช่คือคดีอื่นที่ผมฟ้องเขาอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ที่จะต้องไปพูดให้มันไปว่ากันชั้นศาลครับ
วันที่14วันอาทิตย์ที่14กรกฎาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาเนี่ย พวกเรานะครับก็คือ มีผมมีดร.ประยุทธ์
ครับ
ไหนไปไหนละ ดร.ประยุทธ์ แล้วก็รวมถึง
ไพแพรรี่ไพวัน
คุณแพรรี่ไพวัน รายการโหนกระแส ได้รับการคัดเลือก ให้มารับรางวัล 14 บ่ายโมงนะครับ ปรากฏว่า เวลา2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่มก่อน ของวันดังกล่าว เปิด ให้ดูหน่อยสิครับเอาเปิดถือก่อนเปิดให้ดูหน่อย อยากให้ฟังคลิปเสียงนี้นะครับ มีแม่เจ้าลัทธิเชื่อมจิตครับพูดแซะแซะก่อน แซะเชิญเลยครับ
ตอนนี้เรากลับ ปกติอย่างที่บอกว่า
เปิดดังๆหน่อย
เราไม่จำเป็นต้องมีเพราะทุกอย่างหน้ากากโดนกระชากออกทั้งหมดแล้วนะคะส่วนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มาทำบอกว่าหวังดีกับพุทธศาสนาหรือเป็นจิตอาสาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เห็นไหม แซะแล้ว
พอถึงวาระที่มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแสดงผลออกมาให้เราเห็นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะในเรื่องต่างๆแม้กระทั่งว่าการเพียรพยายามที่จะ ใช้ทรัพย์สมบัติหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อไปนำมาซึ่งผลตอบแทนหรือรางวัลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เนี่ย เห็นไหม
คนอื่นอาจจะไม่รู้แต่เจ้าตัวเขาจะรู้ว่าเขาได้ทำสิ่งใดไป อันนี้เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครนะคะเราพูดถึงภาพรวมๆนะคะเพราะสุดท้ายแล้วคนที่ทำอะไรที่ไม่ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเจ้าตัวก็จะรู้ด้วยใจของเจ้าตัวเองแล้วสุดท้ายเมื่อกรรมทำหน้าที่ทุกอย่างก็จะโดนกระชากออกทั้งหมดเพื่อแสดงให้เห็นว่า เขากำลังทำอะไรกันอยู่ บางคนที่กรุณาส่ง คนมาในเรื่องของการที่มาบอกว่าทางอะไรนะคุณกรรชัยได้รับรางวัลหรือว่าจากทางทีมเอเวนเจอร์ได้รับรางวัลเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะที่เขาได้รับรางวัล
จบ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ
แต่ในกรณีเรื่องของน้องเนี่ย
แซะแล้ว คือตัวเองพูดดูดีนะ พูดว่ารางวัลนี่มีการซื้อขาย แต่พอท้ายๆเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็กลับมาแสดงความยินดี กับพวกเรา Adventure รวมถึง คุณหนุ่มกรรชัยด้วยนะ
ไม่เกี่ยวหรอกคนละเรื่องเลยไปดูก็ต้องไปดูเทปเต็มอันนั้นคือเขาพยายามจะโยง ผมถึงบอกไงว่าทนายสายโยง โยงไปโยงมาเดี๋ยวก็โยงตัวเองเข้าไปคุกอ่ะ
คือทนายมองว่ามันเป็นการเอาแค่ช่วงหนึ่งใช่ไหมคะเอาแค่ช่วงหนึ่งมาละ
ถูกเพื่อจะมาสนับสนุนคำกล่าวหาของตัวเองให้มันเข้าข่ายอ่ะแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยมันคนละเรื่อง
อยากฝากอะไรไปถึงไหมคะทนายอนันต์ชัย
ครับ ก็เป็นทนายกระดูกเหล็กก็ดีแล้วอย่าเป็นทนายสายโยงเลย นะครับท่านก็โยงไม่รู้กี่รอบแล้วตอนนั้นก็ไปโยงเรื่องน้องไนท์ว่า ไหว้น้องไนท์ก็เหมือนไหว้พุทธเจ้าทำเสียอกเสียใจพอไปดูคลิปต้นฉบับน้องไนท์พูดว่า ว่าน้องไนท์ก็เหมือนกับว่า ในฐานะที่น้องไนท์สอนธรรมะถ้าว่าน้องไนท์ก็เหมือนกับว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย เขาก็ ไปโยงว่าคำว่าว่าเนี่ยนี่ก็โยงอีกเรื่องนึงแหละแล้วก็ไปโยงเรื่องของมติของมสเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเป็นฉายาทนายกระดูกเหล็กอ่ะผมก็ว่าก็ดีอยู่แล้วอย่าให้ต้องตั้งฉายาใหม่เป็นทนายสายโยงเลยนะครับมันไม่ดีหรอก
ก็มีอะค่ะมีแต่ว่าอ้อคิดว่าก็ถ้าเขาอยากมาก็มา เราบริสุทธิ์ใจในการทำงานด้านนี้มากกว่าใครจะบอกว่าอ้อชุบตัวยังไงอ้อไม่สนใจค่ะ คนเรามันผิดพลาดกันได้อ้อไม่ได้เป็นผ้าขาวนะอ้ออายุ43แล้วนะคะมันมีความผิดกันได้ในอดีตแต่ถามว่าให้อ้อเอาอดีตออกมาพูดตอนนี้ นะคะออกมาทำว่าเอ้ยเธอมาทำงานด้านสังคมไม่ได้นะเธอมันชั่วเธอมันเลวและแบบนี้เราจะให้โอกาสคนที่ทำผิดได้หรอ
อีกอย่างหนึ่ง ไอ้ข้างๆที่ยืนท่านประธานคนสวยอ่ะ ทำไมไม่ไปตรวจสอบกันบ้างอ่ะ มาสนับสนุนกันเห็นดีออหมกกันเงี้ยมันสมควรไหมล่ะ ใช่ไหมไม่เคยถามพวกตัวเองเลยว่าไปทำอะไรมาบอกว่าเป็นเรื่องอดีตมันจะอดีตที่ไหน <laughs> มันไม่ไหวในฐานะที่เขาเป็นอยู่ในฐานะที่เขาทำมูลนิธิแล้วก็กระทำอยู่ในช่วงเนี้ยแล้วถูกดำเนินคดีอะไรต่างๆเป็นข่าวเยอะแยะบอกว่าเป็นเรื่องอดีตคำว่าอดีตเนี่ยมันสัก5 ปี 10 ปีที่แล้วเนี่ยก็ว่าไปอย่างอันนี้เขาเรียกว่าสดๆร้อนๆมันยังใช้คำว่าอดีตไม่ได้หรอกมันคือปัจจุบันนี่แหละที่เขาเป็นอยู่นี่แหละ